Welcome to Saucy Station. Let's go. Welcome to Saucy Station. We don't stop, we ride the nation. Two wheels, one vibration.
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ออมอยู่ที่วัดหนามแดง สมุทรปราการ มาขายของช่วยที่บ้าน แต่ว่าฝนตกหนักมากเมื่อกี้ต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องกลับมาอีก เออใส่ถุงมือก่อน เพราะว่าแดดแรงละ โอเค มาไปกัน ชึบ ชึบ แดดแรงนะทุกคน แต่ว่าหนาวมาก หนาวสุดๆ เพราะว่าตัวเปียก เปียกทั้งตัวเลยอะเดี๋ยวใจเย็นๆ คันอะ คันไปทั้งตัวเลย เออ ถนนเส้นนี้ รู้ๆกันอยู่ ไม่เสร็จสักทีครับ นานมาก ออมเคยเอา เอ็ม เอส เอ็กซ์ อะมาขับเส้นเนี้ย โอ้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 คือไม่รอดอะขอโทษคันหลังครับ เกือบละ เกือบละ โคนเว้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเมื่อกี้ เมื่อกี้พูดถึงไหน อ๋อ บอกว่า เอา เอ็ม เอส เอ็กซ์ มาขับเกือบไม่รอด <laughs> เพราะว่าถนนมันลื่นแล้วล้อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ มันไม่ค่อยเหมาะกับถนนที่เป็นหินเป็นกรวดอะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องแบบขับช้ามาก ขับยี่สิบสามสิบ แต่เมื่อกี้คือ เกือบแล้ว ถ้าเราจี้คันข้างหน้านะ ยังไงก็ เหยียบโคลนเต็มๆ อาจจะลื่นเลยอะ แต่ดีที่เราไม่ค่อยชอบขับจี้คน เพราะว่าอันตรายถ้ามีอะไรเบรกไม่ทัน แต่เมื่อกี้คันข้างหลังเราก็เกือบไม่ทันนะ <laughs> นี่แหละเขาถึงบอกว่า กฎหมายเว้นระยะมันใช้ได้จริงนะ หนาวอ่ะ เนี่ยทุกคน Royal Enfield หกห้าศูนย์เนี่ย ขับทางแบบเนี้ยค่อนข้างดีเลยนะออมว่า ค่อนข้างโอเคเลยอ่ะ คือมันไม่ลื่น แต่ก็อย่าลื่นนะ ไม่ใช่พูดแล้วลื่นเลยนี่ฮาเลยนะ แต่ว่าตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ออมขับมา ทางอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ลื่นนะ เออ แล้วมัน ก็ทรงตัวดีด้วย มันถึงมันจะตกหลุมมันก็ไม่ไม่ฉลับ ให้เราตกใจอ่ะ อืม แล้วมันก็น่าจะอยู่ที่เรา control รถด้วยแหละมั้ง ขอแค่อย่าประมาทนะทุกคนขับรถไม่ว่าจะขับประเภทไหนอะ ก็ถ้าเราประมาทอะมันก็อันตราย ถนนลื่นๆแบบเนี้ย ออมแบบ ถึงจะขับ ตัวหกร้อยหรือว่าตัวร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้าออมว่าแม่งอันตรายหมดเลยอะ ทางที่ดีคือ ระมัดระวังดีที่สุด คนที่ขับรถปลอดภัยคือคนที่ขับรถเป็น ใช่ปะในความคิดออมออมคิดอย่างนั้น ไฟแรงครับ สรุปพูดคนเดียวมาทั้งทางไม่ได้กดอัดนี่ฮาเลยนะ เดี๋ยวออมต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านแล้วก็กลับมาช่วย ที่บ้านขายต่อเพราะว่า น่าจะขายยาวอ่ะ ถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม ขายของกินนะทุกคน เวลามีงานที่วัดหนามแดงมาซื้อได้ จะเป็นขายกุ้ยช่ายขายของทอด ขายเต้าหู้ทอดกุ้ยช่ายทอดว้าว ลุยน้ำลุย โคลนมากวันนี้ วันนี้เราจะค่อยๆไปนะทุกคน เพราะว่าฝนตกถนนลื่น ถนนลื่นแต่เราไม่ลื่นนะ ทุกคนเห็นนี่ปะ ใช่มันคือสายไฟ แล้วออมก็ลืมเก็บ แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งที่พันอยู่ที่สายคลัตช์อะ ใช่ออมลืมเก็บอีกอัน จริงๆมันต้องซ่อนสายเข้าไปในแฮนด์ แต่ว่าเราซ่อนสายอื่นไปหมดแล้วไง แล้วเราก็เพิ่งมาเห็นสายนี้สองสายนี้ก็เลยช่างมันเถอะขี้เกียจละ กว่าจะใส่ได้กว่าจะซ่อนได้โห สุด ตอนออมทำครั้งแรกออมทำอยู่วันหนึ่งอะถึงจะเอาสายเข้าไปในเนี้ยได้อะแล้วก็เราต้องมานั่งตัดนั่งต่อสายใหม่ ออมมีแผนว่าออมอยากจะลอง ทำคันนี้ ให้เป็น สไตล์ bobber อะ แซงก่อนแซงก่อน เออนั่นแหละอยากลองทำเป็น bobber อะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับ รถหรือเปล่าแต่ออมลองดีไซน์ลองตัดต่อคร่าวๆไว้อะมัน ก็โอเคนะ <laughs> แล้วก็ออมอยากได้ถังเล็กมาเปลี่ยนเป็นถังเล็กอะ ไม่รู้ว่า จะหาที่ไหนเดี๋ยวต้องดูว่ามันมีที่ไหนเขารับทำแต่ตอนนี้คือมีพี่ ทำกันดิข้างหลังแหละดูไว้แหละ แต่ไม่รู้ว่าร้านเขารับทำ ถังด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องลองลองคุยก่อน ก็คือออมจะซื้อทุกอย่างมาแล้วก็เอามาประกอบเองทำเอง <laughs> ออมคันนี้ออมไม่เคยเข้าร้านเลยนะทุกคนมีแต่สั่งของมาแล้วก็ใส่เอง จะมีเข้าร้านแค่ ยางรั่ว <laughs> ว้าวรถเยอะโอ้ยนิสัยไม่ดีอ่ะ ทำไมเรามางี้วะ รถเยอะมากครับ โอเคไม่มีรถขออนุญาต ทุกคนคือออมอะใช้ iPhone สิบเอ็ด อัดวิดีโออะ <laughs> อันนี้ออมลองเอามาติดหมวกครั้งแรก ก่อนหน้านี้ออมใช้เป็นกล้อง action แต่ว่า มันพัง อืม เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวจะไปซื้อที่ช็อป เราไม่อยากสั่งเราแบบ กลัวมันเสียหายระหว่างขนส่ง ถ้าสั่ง กลัวมีปัญหา เรา สู้เราไปซื้อหน้าช็อปแล้วก็ไปลองที่หน้าช็อปเลยดีกว่า แต่ว่าถ้าซื้อมาออมก็ต้องทำจริงจังเลย เพราะว่า ตอนนี้ก็เริ่มจริงจังแล้วแหละ เพราะว่าเราว่างมาก <laughs> เดี๋ยวออมจะมีออกทริป แต่ว่า เราไม่รู้ว่าเรา จะไปไหนแต่อยากไปแบบ ทะเล ภูเขา อะไรเงี้ยที่มันใกล้ๆกันอะไม่ใช่แบบ ห่างกันมากนะอืม ดูดูไว้ว่าจะไป อู้ น้ำท่วมทุกคนน้ำท่วม เราจะไปปะไปเราลองมา เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น รถเรามันท่อสูง ท่อสูงไม่เท่าไหร่ครับ อย่าเข้าหัวเทียนก็พอ ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยพี่ เยี่ยม แค่นี้ไม่มีปัญหาสำหรับเรา โอ้ my god คันไปหมดเลยทุกคน ขาแขน อ้วบ เออ ออมอยากลองขับไอตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี อ่ะ เจ็ดห้าศูนย์ป่ะอืมอุ้ยแม่งน่าขับมาก อยากลองมากอ่ะ แต่ราคาก็เอาเรื่อง ราคาเอาเรื่อง แต่ก็อยากได้นะ <laughs> อยากมีออโต้ไว้สักคัน เอาไว้ขับแบบทริปขับทริปขับเที่ยวอะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคน โชะเข้าซอยนี้ดีกว่า ครับ เชียบ ทุกคนเราใช้ iPhone สิบเอ็ด อัด ทุกคนว่าคุณภาพวิดีโอมันโอเคปะ ก็คือถ้ามันโอเคออมอาจจะใช้ต่อไปอีกสักพัก อืม แต่ว่าตอนนี้ใกล้ถึงบ้านแหละ ทุกคนเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเราขับ กลับไปหนามแดงต่อ เย้ โอเซ